ทำซูบัคฮวาแชจากของเหลือในตู้เย็นกัน จะกินได้ไหม
เปิดตู้เย็นออกมาชึกเหลืออะไรให้เราทำบ้างเนี่ย ก็เหลืออยู่แค่เนี้ยทุกคนดูไม่น่ารอด เสียงเอาละกัน น้ำแข็งมา
ใส่ทุกอย่างลงไป ข้าวสองลูกสตรอเบอรี่เหรอ กินกับมังกร มากระลองเหลือชอบปะวะ
เจลลี่เมลอน
ผสมนมกล้วยเกาหลีกับโค้ก What ซูบัคฮวาแช ของเหลือในตู้เย็น กล้วยกับโค้ก
มันดูน่ากลัวมากเลยอะทุกคนดูสีดิ
หอม ลอง
คำแรกคือจิตใต้สำนึกบอกเลยว่ากินไม่ได้แต่อร่อยเฉยเป็นไปได้ไง
เฮ้ย
ฟึบ